เฮ้ยพวก
ว่าไง
วันก่อนไปคัดตัวนักกีฬาทีมชาติมา
เหรอเป็นไงบ้าง
วิ่งไป4 วิเท่านั้นแหละ
วิที่สี่ถึงเส้นชัยเลย
เปล่าวิที่5ล้ม เฮ้ยคุยกับกูก่อนดิเฮ้ยคุยกับกูบ้าง
อะไรกูไม่รู้จัก
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไป
มึงรีบ
เฮ้ย
ไปไกลๆไปไป
ไปเลยมึงรีบไปเลย สวัสดีครับผมนายเหมียวเคี้ยวย่าครับผมมาพร้อม Minecraft เวอร์ชัน 1.8 นะครับวันนี้ผมมาสอนสร้างร้านค้าครับผม วัสดุอุปกรณ์นะครับก็ มีไม้ซุงนะครับมี stone brick นะครับมี บล็อกขนแกะสีเขียวหรือเป็นสีอื่นๆก็ได้นะครับที่เป็นสีโทน base ของ ตัวสีเขียวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับอยากให้เป็นสีอื่นก็เลือกสีเอานะ บล็อกไม้ครับผมแบบเต็ม บันไดนะครับเลือกเป็น2สีนะครับสีหนึ่งเอาไว้ตัดสีหลังคากับสีตรงแถวแถวบริเวณหน้าต่างนะครับอีกหนึ่งสีนะครับไว้ตัดช่วงหลังคาตรงขอบมันนั่นเองนะครับ มีกระจกครับ รั้วไม้แล้วก็ประตู นะครับส่วนที่สำคัญข้างบนก็คือ redstone lamp หรือว่า glowstone ก็ได้นะครับเพิ่มความสว่าง วัสดุอุปกรณ์หมดแล้วต่อไปก็เป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ของมันก็คือความกว้าง 16 นะครับหมายความว่าจากตรงนี้นะครับไปถึงตรงนี้นะครับมีความกว้าง 16 แล้วก็จากด้านหลังบ้านจากหน้าบ้านไปหลังบ้านนะครับจากตรงนี้นะครับไปถึงตรงนี้ประมาณ 10 บล็อก เตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มสร้างกันพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรกเลือกหน้าบ้านก่อน หน้าบ้านสมมติผมอยากได้หน้าบ้านตรงนี้ใช่ไหมใช่แล้ว หน้าบ้านผมอยากตั้งตรงนี้นะครับก็วางไป12บล็อกครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12บล็อก ต่อไปก็วางท่อนไม้ไว้ตรงนี้1บล็อก ตรงนี้1บล็อก ถัดมาข้างๆนี้นะครับ ตรงนี้จากนี้ไปนี่นะครับ ประมาณ1 2 3 1 2 3 4 5 6ประมาณ8บล็อก1 2 3 4 5 6ก็8บล็อกก็นับจากตรงนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ วางยาวให้เท่ากันกับด้านหน้า ได้ลักษณะเป็นแบบนี้ปูพื้นด้านใน เมื่อปูพื้นด้านในเสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นมาตรงนี้ครับ1 2 3 4บล็อก ขึ้นมาอีก4บล็อกนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยวางขึ้นมาอีก1บล็อกเป็นบล็อกที่5แล้วก็วางยาวแบบนี้ วางปิดหัวด้านบน ตอนนี้เราก็ได้ โครงของตัวบ้านเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป เรามาทำหลังคากันก่อน หลังคาผมก็เลือกใช้ไม้ dark oak สลับกับไม้ spruce ด้านบนหรือจะเป็นสีอื่นก็ได้ ก็วางเลย ให้ เลยมา1บล็อกทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ทำเป็นหลังคา ก่อขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมาบรรจบกัน ด้านนี้ก็เช่นกัน เมื่อได้เรียบร้อย เราวาง ประมาณ เราวาง ไม้สปรูซนะครับวางพอประมาณจะเหลือไว้ประมาณ5บล็อกตรงกลาง แล้วก็วาง ไม้ที่เป็น dark oak วางลงไปแบบนี้ แล้วก็วางทำเป็นหลังคา แบบนี้ แล้วก็ใช้ dark oak แบบบล็อกเต็ม วางไป1ครั้ง จะได้จั่วขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเราก็วางที่เหลือ ตรงช่วงหลังคาตรงนี้ บล็อกที่1เราวางแล้ว ตรงนี้ยังว่างเราก็วาง ไม้สปรูซลงไปแบบนี้ ทั้งสองด้าน แล้วเราก็วางให้มัน ปฏิปต่อกัน ด้านบนตรงนี้ใช้ dark oak แบบ slab วางลงไป1บล็อก มันจะชนกับตัวไม้สปรูซด้านบน ด้านนี้บ้าง ด้านนี้ไม่ต้องทำสามเหลี่ยม เพราะมันเป็นส่วนหลังบ้าน หรือใครที่ชอบ ปล่องไฟหรือว่าปล่องควัน ก็เสริมปล่องควันเข้าไปก็ได้ แต่ผมไม่ได้ใส่ จากนั้น ท็อปบนสุด2อันใส่ dark oak แบบ slab ได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยหลังคาก็เสร็จ เดี๋ยวเราค่อยมา ตกแต่งช่วงไฟด้านบนเรามาลุยกันด้านล่างก่อนด้านล่างก็วาง บล็อกขนแกะสีเขียว เราเริ่มส่วนในบริเวณหน้าบ้านก่อน ช่วงตรงนี้เราวางไม้ซุงลงไป 1 2 3 เว้น1บล็อก1 2 3วางไม้ซุงตรงนี้อีก1บล็อก จากนั้น ใส่ ไม้สปรูซลงไป3บล็อก ด้านนี้บ้าง 2 3 1 2 3แล้วเราก็ใส่บล็อกขนแกะ ลงไปแซมตรงกลางจะเหลือตรงนี้2ช่อง เราทุบตรงนี้ออก แล้วใส่ไม้สปรูซแทน แล้วทำเป็นบันได ตรงนี้ ใช้เป็น wooden trapdoor แล้วใส่รั้ว2บล็อก ตรงไม้ซุง ใส่บันไดด้านบน วางตรงกลางอย่างนี้แล้ว ให้มัน เป็นรูปทรงแบบนี้ <coughs> หรือใครไม่ชอบแบบนี้ทำแบบนี้ก็ได้ เอาไปเลือกกันเอง แต่ผมคิดว่าแบบนี้มันดูมีเหลี่ยม ดูเป็นสามเหลี่ยมมากกว่า ตรงกลางเราใช้ประตู ไม่ปะด้านใน ปะไว้ด้านนอกรอบนี้แล้วเราก็เหลือ2ช่องด้านบนวางท่อนซุงลงไป จากนั้นใส่กระจก ผมเลือกใช้กระจกแบบใส สีขาว เพราะมันจะตัดกับสีไม้ซุงและสีเขียว แล้วบริเวณตรงนู้น ก็ใส่ป้าย หรือใส่อะไรก็ได้ คุณเอาไปเลือกกันเอง นะบริเวณตรงนี้ผมให้พวกคุณตกแต่งกันเองนะ เอาละเรามาทำด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างเราก็วางบล็อกขนแกะ ลงไป แบบนี้ แล้ววางไม้ซุง แบบนี้ จากนั้นวางไม้สปรูซตรงที่เป็นไม้ซุง ใส่ wooden trapdoor วาง บันไดไว้ตรงขอบ ตรงนี้ ผมวางแบบนี้นะ บริเวณด้านข้างผมไม่วางแบบนี้ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้ แต่ผมวางแบบนี้ดีกว่า ใส่รั้วลงไป แล้วก็ใส่กระจกลงไป ใครดูไม่ทันก็ดูด้านนี้ <coughs> เรามา ลุยส่วนหลังบ้านกันบ้าง หลังบ้านก็ลักษณะเดียวกัน ใส่ไม้ ซุงลงไป เว้นไว้2บล็อก แล้วก็เริ่มวางตรงนี้ เว้นไว้2บล็อก ประมาณนี้ ตรงกลางตรงนี้ใส่บล็อกขนแกะ แล้ว ช่วงตรงนี้ก็ใส่ไม้ซุงเหมือนเดิม Wooden trapdoor ใส่รั้ว แล้วก็กระจก บันได ด้านหลังผมก็ทำรูปลักษณะสไตล์แบบนี้หรือจะทำแบบนี้ ก็ได้ครับผม ไปเลือกกันเอง <coughs> ทีนี้ ด้านล่างตรงนี้ส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้ เราใช้ ไม้สปรูซแบบที่เป็นสแลบ วางเฉพาะตรงที่เป็นไม้ที่เราวางไว้ด้านใน ใส่เพื่ออะไรมันจะได้ดูมิติมีมิติลงมาถ้าเราวางไว้แบบนี้เฉยๆมันจะดูเหมือนลอย แต่ถ้าเราใส่ แบบนี้ลงไปมันจะลอยแบบธรรมชาติไม่ลอยแบบค้างเติ่ง เรียบร้อย ทีนี้เราก็ ตกแต่งบริเวณหลังคาด้านบน ช่วงตรงไม้ซุง ใช้ไม้ปิด เราก็จะได้เพดาน บริเวณในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ ไปตกแต่งกันเองเด้อ เอาละ <coughs> ช่วงด้านบนตรงนี้นะครับ วางไม้สปรูซลงไป แปะอย่างละ1บล็อก จะได้เหลี่ยมประมาณนี้ ใส่ redstone lamp หรือเป็น glowstone ก็ได้ แต่ผมใส่ redstone lamp เพราะมันสวยกว่า แล้วก็วาง wooden trapdoor ปิดด้านบน แล้วก็ใช้ dark oak ที่เป็นแบบ slab วาง ขั้นแบบนี้ เราไปทำด้านนู้นบ้าง เสร็จแล้วครับร้านค้าง่ายนิดเดียวครับผม ส่วนอ้าวทำไมมันเบี้ยววะเนี่ย เบี้ยวอ่ะ เออเบี้ยว เบี้ยวใช่ปะเฮ้อเบี้ยวเฮ้อ ตรงนั้นเบี้ยวปะ ไม่เบี้ยว อ๋อขออภัย ขอแก้นิดนึง ขอแก้นิดนึง อ่ะ อย่าด่าผม มาแก้พร้อมๆกัน ขออีกรอบ ตรงนี้วาง dark oak เว้นไว้2บล็อก จะพอดีกับประตู อ่ะวาง เฮ้ย วางงี้สิ วางงี้นะครับเว้นไว้ข้างใน4บล็อกนะครับ เริ่มนับจากตรงนี้ใหม่นะวาง dark oak ตรงนี้1บล็อกใช่ไหมบริเวณขอบแล้วก็วางไม้ spruce มาอีก1 2 3 4วางไม้ spruce 4บล็อกนะครับวาง dark oak ไว้บล็อกที่5แล้วเราก็วางต่อขึ้นมา ให้มันชนกันแบบนี้ แล้วเราก็วาง dark oak ที่เป็น slab อีกทีหนึ่ง ขออภัย เฮ้อ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ redstone lamp ไว้ด้านใน แล้วก็ใส่รั้ว อีกทีหนึ่ง แบบนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับไม่เบี้ยวแล้วนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ หมดแล้วละครับ part นี้นะส่วนที่เหลือพวกคุณก็เอาไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์กันเองนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สร้างอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้วิดีโอทุกวิดีโอเลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมแมวเหมียวเคียวย่าขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ